สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะชวนคุยย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ก่อนที่โลกเราจะมีคำว่า AI ซะอีก เคยสงสัยไหมคะว่าไอแนวคิดเรื่องเครื่องจักรที่มันคิดได้เนี่ย มันเริ่มมาจากไหนกัน เรื่องนี้พาเราย้อนไปถึงปี 1956 นู่นเลยค่ะ ที่มหาวิทยาลัย Dartmouth มีนักคิดกลุ่มเล็กๆ มารวมตัวกัน
ครับ การประชุมเชิงปฏิบัติการหรือเวิร์กช็อปที่ Dartmouth ตอนนั้นนะครับ ถึงคนเข้าร่วมหลักๆ จะมีแค่ 10 กว่าคนเองนะ แต่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยครับ คือตอนนั้นยังไม่มีคำว่า artificial intelligence แบบที่ใช้กันทั่วไปนะ มีคำอื่นอยู่บ้าง อย่าง cybernetics อะไรพวกเนี้ยที่เน้นเรื่องระบบควบคุม การสื่อสาร หรือ automata theory ที่เกี่ยวกับเครื่องจักรคำนวณ แต่มันยังไม่มีคำไหนที่จับแก่นสิ่งที่พวกเขากำลังสนใจได้ชัดๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วคำว่า artificial intelligence นี่มาจากไหนล่ะคะ อันนี้ตามข้อมูลที่เราได้มาจาก Techsauce นี่คือประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลยเนาะ ก็คืออยากจะเข้าใจที่มาของคำนี้ คนสำคัญสำคัญแล้วก็ความท้าทายแรก ๆ ของศาสตร์นี้ว่าเป็นยังไง
ครับ คนที่เสนอคำนี้คือจอห์น แมคคาร์ธีครับผม ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่ Dartmouth คือเขาต้องการคำที่มันสื่อถึงความฉลาดจริงๆอะครับ มากกว่าแค่เรื่องควบคุมหรือกลไกอัตโนมัติอะก็เลยบัญญัติศัพท์คำว่า artificial intelligence ขึ้นมาใช้เป็นชื่องานเวิร์กช็อปเลย แล้วก็ให้คำนิยามไว้ว่า เป็นศาสตร์และวิศวกรรมของการสร้างเครื่องจักรที่ฉลาด ซึ่งคำนิยามนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้อ้างอิงกันอยู่เลยนะครับ
โห งั้นเรามาตามรอยการรวมตัวครั้งนั้นกันต่อเลยค่ะ คนแค่10กว่าคน แต่คำถามที่ตั้งกันนี่สิคะ โห ล้ำมากสำหรับยุค 1900 นะคะ แบบว่าคอมพิวเตอร์จะเข้าใจภาษาคนได้ยังไง จะสร้างโครงข่ายประสาทเทียมได้ไหม เครื่องจักรจะเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ยังไง หรือแม้กระทั่งเรื่องความคิดสร้างสรรค์ นี่ก็พูดถึงกันแล้ว
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือคำถามเหล่านั้นน่ะกลายเป็นเหมือนเสาหลักของการวิจัย AI มาจนถึงทุกวันนี้เลย ลองคิดดูสิครับคำถามว่าเครื่องจักรจะเข้าใจภาษาได้ยังไง ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ปี 1956 ตอนนี้เราก็ยังพยายามแก้โจทย์นี้กันอยู่เลยด้วยพวก large language models นี่แหละครับ มันคือรากฐานความคิดที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริง ๆ แล้วผู้เข้าร่วมวันนั้นหลายคนนี่ก็กลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ อย่างมาวินมินสกี้ คลอดแชนเนน นิซาเนียลโรเชสเตอร์ แอลเลนนูเวล ล้วนเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญทั้งนั้นเลย
ฟังดูเหมือนเป็นการจุดประกายยุคทองเลยนะคะ แต่เส้นทางหลังจากนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดเนาะ มีช่วงที่เรียกว่า AI Winter ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มี AI Winter หรือยุคน้ำแข็งของ AI เกิดขึ้น คือพอผ่านความตื่นเต้นช่วงแรกไป กลางๆ ทศวรรษ 1970 ความท้าทายมันก็เริ่มชัดเจนขึ้น ข้อจำกัดเรื่องพลังประมวลผลของคอมพิวเตอร์ยุคนั้น มันยังไปไม่ถึงไอเดียล้ำๆ หลายอย่างก็เลยยังทำไม่ได้จริง ความคาดหวังกับความเป็นจริงมันเริ่มห่างกัน เงินทุนก็เริ่มหดหายไป อันนั้นคือ AI Winter ครั้งแรก แล้วก็มีอีกรอบครับ ช่วงปลายทศวรรษ 1980 ถึงต้น 1990 ตอนนั้นเทคโนโลยีอย่าง Expert Systems หรือระบบผู้เชี่ยวชาญที่พยายามใส่กฎเยอะๆเข้าไปนะครับ มันก็ไปเจอกับทางตันเหมือนกัน ในแง่ความซับซ้อน การปรับตัวกับปัญหาจริง ๆ ที่มันหลากหลาย
แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ AI มันกลับมาบูมอีกครั้งจนสำคัญมาก ๆ อย่างทุกวันนี้ค่ะ
การกลับมาครั้งใหญ่จริง ๆ เนี่ย เริ่มชัดๆ ก็ตั้งแต่ประมาณปี 2012 เป็นต้นมาครับ ปัจจัยสำคัญก็คือพลังการประมวลผลที่มันสูงมากๆๆๆเลย บวกกับข้อมูลมหาศาลหรือ Big Data ที่เรามีกัน แล้วก็การพัฒนาอัลกอริทึมใหม่ๆ โดยเฉพาะพวก Machine Learning แล้วก็ Deep Learning ซึ่งแนวทางมันก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะจากเดิมที่แบบพยายามสร้าง AI ให้คิดเหมือนคนเป๊ะๆ กลายมาเน้นสร้าง AI ที่เก่งมากๆ ในงานเฉพาะด้านไปเลย เช่น แยกรูปภาพ แปลภาษา เล่นเกม พอทำแบบนี้มันเริ่มแก้ปัญหาได้จริง สร้างมูลค่าธุรกิจได้จริง ก็เลยเกิดการลงทุนระลอกใหม่ที่ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้ากลับไปที่ตัวจอห์น แมคคาธีคนที่คิดคำนี้ขึ้นมาเลย เขามองความฉลาดของ AI ที่เขาอยากสร้างไว้นี่เป็นยังไงคะ ต่างจากความฉลาดของคนไหม
แมคคาธีเขามีมุมมองที่น่าสนใจนะครับ เขาเน้นที่การสร้างเครื่องจักรที่ฉลาด หรือ intelligent machines ไม่ได้จำกัดว่าต้องเหมือนคนเป๊ะๆอะไรงี้ ความฉลาดในมุมของเขาคือ ความสามารถในการใช้กระบวนการคำนวณ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่าแม้แต่นักวิจัยเองก็ยังไม่มีนิยามที่มันชัดเจนจริง ๆ ว่าฉลาดจริงมันคืออะไรกันแน่ คือเราอาจจะเข้าใจกลไกบางอย่างที่ทำให้ AI มันเก่งเรื่องเฉพาะทางมากๆได้ แต่เรื่องที่ซับซ้อนอย่างสามัญสำนึก หรือ common sense หรือการเข้าใจภาษาธรรมชาติแบบลึกซึ้งจริง ๆ เนี่ย เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเลย เพราะยังไม่เข้าใจกลไกพื้นฐานของมันจริง ๆ
แสดงว่าถึงจะผ่านมาหลายสิบปี เทคโนโลยีก้าวหน้าไปเยอะมาก คนที่ให้กำเนิดคำนี้เอง ก็ยังมองว่า AI ยังต้องไปอีกไกลเหมือนกัน กว่าจะเทียบเท่าความฉลาดมนุษย์ได้ แล้วก็อาจจะต้องมีการค้นพบอะไรใหม่ ๆ เลยด้วยซ้ำ
ประเด็นนั้นชัดเจนมากครับ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่ข้อสังเกตที่ น่าสนใจในบทความต้นทางเหมือนกันนะครับ ที่เขาบอกว่าก่อนที่โลกจะมี AI จริง ๆ เนี่ย มนุษย์เรามักจะฉายภาพจินตนาการลงไป ทั้งความหวังความกลัว ลงไปบนแนวคิดเรื่องเครื่องจักรที่คิดได้ ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีตัวตนจริง ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการรวมตัวเล็กๆ ที่ Dartmouth ก็นำไปสู่การบัญญัติคำว่า artificial intelligence โดยจอห์นแมคคาร์ธีซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของศาสตร์ที่ทรงพลังมากๆ ผู้เข้าร่วมหลายคนก็กลายเป็นตำนานไป แม้ว่าจะเจอช่วง AI Winter มาหลายครั้ง แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะ Machine Learning กับ Deep Learning ทำให้ AI กลับมาเฟื่องฟูได้อีก แล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่กับคำถามพื้นฐานเดิมๆ เกี่ยวกับความฉลาดที่แมคคาร์ธีกับเพื่อนร่วมงานเคยตั้งไว้เมื่อ 60 กว่าปีก่อนนู้นเลยเนาะ
ครับ แล้วบทความเขาก็ทิ้งท้ายไว้ดีมากนะครับ เป็นคำถามที่ชวนให้เราคิดต่อได้เลย ว่าในยุคก่อนมี AI เนี่ย เราฉายภาพจินตนาการลงไปบนสิ่งที่ยังไม่มีคำถามคือแล้วทุกวันนี้ล่ะ ที่ AI มันเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราเข้าใจความฉลาดของมันอย่างที่มันเป็นจริง ๆ แล้วหรือยัง หรือว่าเรายังคงฉายภาพความคาดหวัง ความกลัว หรือจินตนาการของเราเองลงไปบนเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องหาคำตอบกันต่อไปอีกนานเลยครับ